त्यो निकाल्न डढो।
यो रोटी हो।
अँ।
चाना।
คิดถึงต้องแกงเขียวลูกหยิบเจแล้วก็หนูก็เลยไปหยิบ
มา ดูดูให้มันสะอาด
ใช่แล้วเหรอสิบแปด
ตอนนี้ไปหกแผ่นป่ะแล้วก็สามหกแผ่น
दुईटा डल्ला बना न भाइ यता। ल।
วันนี้อยู่เหรอแซม
ตอนนี้อยู่หน้าป่ะ เชียวแดงนะ आलु पालक।